สวัสดีครับ ผมก๊อฟ กันดิทัศน์อัศวเมธานนท์ เรื่องของผมมันเหลือเชื่อหน่อย แต่มันก็เป็นเรื่องจริงแหละ
ไอ้แบงค์มึงเห็นข่าวไอ้ก๊อฟยัง มึงเชื่อกูยังอะว่าไอ้ก๊อฟมันยังอยู่ บอกแล้วไม่ได้โม้ ตกลงพรุ่งนี้มึงต้องมานะเว้ย พวกกูรอเจอมึงอยู่พร้อมไอ้ก๊อฟ
อะไรมึง
พี่ก๊อฟอยู่ไหนอะ
พี่ก๊อฟจริง ๆ ด้วยอ่ะ นี่มันหมายความว่ายังไงอ่ะ
ครับผมก็ฟลุ้คธีรพัฒน์โลหะนันท์นะครับ รับบทเป็นก๊อฟในเรื่องพี่ชาย My Bromance ภาค 2 The Series ครับ จริงๆเนี่ยถ้าใครที่ดูภาคแรกมาเนี่ยก็จะรู้ว่าก๊อฟเป็นคนที่แบบใจร้อนเนาะค่อนข้างแบบห้าวมีความเป็นแบบเด็กมาก youthful มาก ซึ่งพอก๊อฟโตมาเนี่ยไอ้นิสัยเหล่านั้นมันก็ยังอยู่ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าก๊อฟอะ หลังจากผ่านไป 5 ปีแล้วอะก๊อฟมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าก๊อฟอะมีความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น คือเมื่อก่อน เราจะรู้สึกว่าก๊อฟเป็นคนที่ใช้ emotion นำเหตุผลของตัวเอง แต่ว่าพอก๊อฟเริ่มโตขึ้นมาในภาคเนี่ยเราได้เห็นว่าก๊อฟ มีการใช้เหตุผลกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เขาเจอมากขึ้น เขาเข้าใจโลกในมุมมองที่มันโตขึ้น ทั้งในด้านของความรักหรือว่าใน ความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองหลาย ๆ อย่าง จริง ๆ แล้วภาคแรกเนี่ยมันมีหลายเหตุผลมากเลยที่ บังคับให้ก๊อฟ ต้องตายลง ซึ่งทีนี้ผมรู้สึกว่าในภาค 2 การกลับมาของก๊อฟเนี่ยมันต้องให้ตอบคำถามบางอย่างว่า มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นที่ก๊อฟได้ตายไปในภาคแรก ถ้าใครกลับไปย้อนดูเนี่ยผมว่าจะพอเดาๆทางได้
แบงค์
พี่ก๊อฟ เป็นไงมั่งอะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
พี่อะสบายมาก คันไหนแล้ว แบงค์ห่วงตัวเองกันเถอะ
มองอะไร มองคนน่ารักเหรอ
สวัสดีครับผมฟลุ้คณทัศน์สิริพงษ์ธรนะครับผมหรือจะเรียกว่าฟลุ้คเล็กก็ได้ครับผม ก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็นแบงค์นะครับผมก็แบงค์ก็ในเรื่องรับบทเป็นน้องชายครับซึ่งก็จะมีพี่ชายที่เป็นพี่กอบนั่นเองครับ ความเป็นแบงค์เนี่ยเมื่อ5ปีก่อนเนี่ยคือกับ5ปีตอนนี้เนี่ยฟลุกว่า ลักษณะนิสัย character เนี่ยก็จะเหมือนเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะว่าตอน5ปีที่แล้วเนี่ยตัวละครแบงค์ยังอยู่ในวัยมัธยม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเพิ่งเรียนจบละจะเข้าสู่วัยทำงานดังนั้นเนี่ยลักษณะทางการคิดกระบวนการการคิดต่างๆของตัวละครก็จะเปลี่ยนไปก็จะมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีเหตุผลมากขึ้น แต่ว่าทุกๆอย่างลักษณะนิสัยหรือความเป็นตัวตนของแบงค์ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ฮะ
วันนี้ครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้พวกเราได้รู้จักนะคะ ที่จริงแล้วเขาอยู่อีกห้องนึง แต่เขาขอร้องครูใหญ่ว่าอยากอยู่ห้องเดียวกับพี่ชายของเขา
มันเข้ามาแล้วกลัวมันนั่งข้างเลย ฮะ กี่คนละ เตะข้ามหน้าเลย สวัสดีครับ ผมชื่อบวรนันท์ชื่อเล่นชื่อแบงค์ ย้ายมาจากอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นายกันติทัศน์ ข้างเธอว่างอยู่ใช่ไหม ฝากให้น้องชายนั่งข้างเธอนะ
มันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับเพราะว่าการที่จะเอานักแสดงทุกๆคนที่เคยเล่นเมื่อ8ปีก่อนมาเจอกันได้เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเพราะว่าต่างคนก็ต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วแต่การดึงทุกคนกลับมาได้ในเวลาเดียวกันมันเป็นอะไรที่ทุกคนคงต้อง มันเป็นความรู้สึกที่พูดออกมาได้ยากนะครับมันเหมือนกับเพื่อนที่เราไม่ได้เจอกันมา8ปีแล้วเรามากลับมาเจอกันทุกๆคนครบหน้าเป็นอะไรที่หายากมากๆดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนด้วยเพราะว่า ทุกคนมีความตั้งใจกันเหมือนเดิม8ปีที่แล้วทุกคนตั้งใจกันยังไงตอนนี้ทุกคนก็ยังตั้งใจกันแบบนั้นเพราะว่าอยากทำให้ผลงานชิ้นนี้เนี่ยมันออกมาดีแล้วก็อยากให้มันเป็นที่จดจำของทุกๆคนเหมือนภาคแรกที่เราเคยทำกันมาก่อน
ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันมีความซิงก์กันบางอย่างที่มันพูดกันง่ายอ่ะผมรู้สึกว่าเราทำงานแล้วมันเข้าใจ ได้แบบอย่างบาง take อย่างบางซีนบาง cut เนี่ย ผมเล่นแล้วพี่นิดก็ take เดียวแล้วก็ผ่านเลยซึ่งมันแบบโอ้ว้าวแปลว่ามันเข้ามือมันยังเข้ามือกันได้อยู่ก็รู้สึกแบบอ๋อแปลกใจจังรวมถึงฟลุกเล็กด้วยที่แบบเราเล่นด้วยแล้วก็รู้สึกว่า เออมันซิงก์ง่าย เราเคยผ่านงานกันมา 5-6 ปีแล้ว แต่แบบพอกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ น้องก็ยังคงเป็นคนเดิมอยู่ยังคง เป็นแบงค์คนเดิมที่เรารู้จักแต่ว่า แค่โตขึ้น 5 ปี 6 ปีที่ไม่ได้เจอ เป็นการกลับมาเจอกันครั้งแรกของก๊อฟกับแบงค์คือสิ่งที่มันยากสำหรับผมก็คือว่า มันมีหลายความรู้สึกมากเลยที่มันเกิดขึ้นกับ ตัวเราในฐานะที่เป็นนักแสดง แต่เรารู้สึกว่า ในจังหวะที่เราเข้าไปเจอกับอะไรตรงนั้นอ่ะมันยากมากเลยที่เราจะ เข้าใจความรู้สึก ตรงนั้นอย่างจริงๆหมายความว่าผมรู้ว่าก๊อฟรู้สึกอะไรแต่ว่า เรา express มันออกมาอย่างไงมากกว่า มันเยอะเกินไปมันไม่รู้ว่ามันตื่นเต้นมันกลัวหรือว่า ดีใจหรือเสียใจหรือรู้สึกผิดหรืออะไรก็ตามมันพอ ความรู้สึกพวกนี้มันเข้ามาหาตัวเรา มันควบคุมค่อนข้างยากมากกับ emotion เหล่านี้แล้ว มันจะต้องอยู่ในกล้องอยู่ในแบบอยู่ในฟิล์มที่มันมีแค่กรอบสี่เหลี่ยมแค่เนี้ย แล้วเราต้องเล่นตรงนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่า โหยากจัง
จริงๆฟลุ้ครู้สึกดีใจนะที่ตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความรักในแบบ LGBT แบบเนี้ยคือเรารู้สึกว่า มันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเรามากๆ8 ปีก่อนเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เป็นที่นิยมของคนในประเทศไทยขนาดนั้นคือหรืออาจจะด้วยยังไม่มีใครกล้าที่จะทำซีรีส์หรือว่าหนังแนวนี้มาก่อนดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราดีใจมากๆที่เราได้เป็น หนึ่งในนักแสดงที่ได้มีโอกาสได้เล่นซีรีส์วาย ก็ เราไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับนักแสดงวายหรือเรื่องของเราไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกๆเรื่องเนี่ยก็จะมี เอกลักษณ์ เนื้อเรื่องที่แตกต่างกันไปอย่างของพี่ชายเนี่ยก็เขาจะเล่าเรื่องความรักที่เป็นแบบโรแมนต์ก็คือระหว่างพี่ชายกับน้องชายเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ บริสุทธิ์อะครับมันเป็นความรักที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์เพราะว่า โอเคมันอาจจะเป็นการเล่าความรักของ ผู้ชายกับผู้ชายแต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมันคือความสัมพันธ์ที่แบบเป็นพี่กับน้องคือเขารักกันแบบบริสุทธิ์ตั้งแต่ภาคแรกและอะไรเงี้ยจนกลับมาภาค2เนี่ยถึงแม้ทุกคนจะทำงาน จะเล่าเรื่องแบบว่าตัวละครอยู่ในช่วงของวัยทำงานมันก็ยังเป็นความรักที่เรารู้สึกว่ามันแบบ ไม่ได้ต้องการหรือหวังอะไรนอกจากแบบมันเป็นความรักจริงๆอะไรเงี้ยครับ
คราวหลังอาบน้ำไม่ไวๆดิวะ อาบช้าหาย ควักไส้มาล้างไง
ขอโทษครับ พอดีแบงค์จัดห้องให้พี่ก๊อฟเป็นระเบียบก็เลย
เฮ้ยมึงหาห้องกูรกเหรอวะ
ไม่ใช่นะครับ
มึงชอบบริการกูมากฮะ ดี จากนี้ไปมันเบกู สั่งอะไรไม่ต้องทำ งั้นแม่งเจอกูแน่ รีบวิ่งโบกรถแดงหน้าหมู่บ้านเลยก่อนที่กูจะไปถึง
ครับ
ไป
พอตัวละครที่มันมี continue มายังไงมันก็ต้องหยิบ core idea ของแบบความเป็นตัวละครเก่ามันมาใช้จากภาคแรกอยู่แล้วซึ่ง พอมันผ่านไป 5-6 ปีก็สารภาพตรงๆว่ามันก็ลืมบางอย่างไปในบางซีนเราก็ลืมไปว่าเอ้ยมันเคยเกิดสิ่งนี้ด้วยเหรอ แล้วเราก็ไปทำการบ้านเราก็ไปดูหนังมาใหม่ไป หรือหาบทเก่าๆของเรามาอ่านอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นการทำการบ้านที่ แปลกดีเพราะว่าไม่เคยต้องมาเล่นบทเดิม ที่โตขึ้นแบบ 5-6 ปีขนาดนี้อย่างมากภาค 2 ก็จะเป็นภาคต่อที่แบบไม่ได้กินระยะเวลานานขนาดนี้ ก็ เขาเรียกยังไงอะผมว่ามันก็เป็นการแบบ challenge ตัวเองอย่างหนึ่งนะ
Bromance มันน่าจะเป็นการรวมผสมคำระหว่าง brother กับ romance ใช่ไหมครับ มันเป็นความรักที่แบบ ถ้าพูดง่ายๆก็คือพี่ชายกับน้องชาย แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นพี่ชายน้องชายในสายเลือดจริงๆ แต่คือความรักของเขาทั้งสองคนมันเป็นความรักที่ บริสุทธิ์และเขาไม่ได้หวังอะไรนอกจากแบบการมีอีกคนอยู่เคียงข้าง การมีอีกคนอยู่ในชีวิตมันเป็นความผูกพันที่เรารู้สึกว่า เนี่ยตลอดเวลาระยะ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ยังรักและเขาก็ยังแบบ คนเนี้ยคือคนเดิมไม่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม จริงๆเนี่ยยากเกือบจะทุกฉากเลยเพราะว่า ซีรีส์เนี่ยมันมีเรื่องของตัวบทอะตัวบทของเรื่องเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบดราม่าเยอะแล้วก็ มีความซับซ้อนของความรู้สึกของตัวละครค่อนข้างเยอะดังนั้นทุกซีนเนี่ยมันเป็นซีนที่เราต้องทำการบ้านแล้วก็ ใช้สมาธิพอสมควรแต่ว่าถ้าให้ฟลุกเลือกหนึ่งซีนที่มันยากที่สุดสำหรับฟลุกก็คงจะเป็นซีนที่เราเจอกับพี่ก๊อฟครั้งแรกหลังจากที่ เราไม่ได้เจอเขาแล้วเรารับรู้ว่าเขาตายมาแล้ว5 ปีแต่เรากลับมาเจอเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันมีหลายอารมณ์มากในซีนนั้นซีนเดียวว่าแบบโอเคเรายังรักเขาอยู่นะยังคิดถึงเขาอยู่นะแล้วก็ยังมีความแบบ น้อยใจมีความโกรธเขานิดนึงว่าทำไมเขาถึงทิ้งเราไปทำไมเขาถึงทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีแบบความซับซ้อนที่เราต้องแบบถ่ายทอดออกมา ภาพไม่ละเอียดก็จะรู้สึกว่า คนดูจะไม่เชื่อแล้วก็จะไม่อินกับตัวละครอะไรเงี้ยดังนั้นมันเป็นแบบอีกซีนหนึ่งที่ท้าทายความสามารถเราพอสมควร
พี่กอบจริง ๆ ด้วยอะ
ความน่าสนใจของการกลับมาเจอของก๊อฟแบงค์ ในฐานะนักแสดงของผมอะ ผมมาสนใจที่ว่า สองคนนี้เขาจะมองหน้ากันยังไงมากกว่า เพราะว่าการจากไปของแต่ละคนมันรุนแรงมากเลยทั้งเหตุผลทั้ง emotional แล้ว สองคนนี้มันจะมองหน้ากันยังไง อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบ ในฐานะนักแสดงเรารู้สึกมันเจ๋งมากๆพี่ชายก็นับเป็นผมรู้สึกในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่ามันเป็นหมุดสำคัญเหมือนกันนะของแบบ การเริ่มต้นของกระแสวายในยุคของเราอะไรเงี้ยซึ่งคนที่แบบเป็นแฟนคลับในยุคเราเราก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาก็ยังคงเป็นแฟนคลับแบบซีรีส์วายกันอยู่ก็ยังคง อยู่ในกระแสวายเหล่านี้ซึ่ง เขาได้รู้จักพี่ก๊อฟกับแบงค์อยู่แล้วอะ แล้วทีนี้ ผมเชื่อมากเลยว่าเขา น่าจะสนใจการกลับมาของก๊อฟตรงนี้นะสำหรับผมเอ๊ะหรือวันนี้มันเป็นมุมมองของผมเองนะ ผมรู้สึกทุกคนอยากรู้ว่าก๊อฟอะกลับมาหาแบงค์แล้ว มันจะเป็นยังไง ผมว่ามันน่าจะไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกที่คิดอย่างเงี้ยว่าก๊อฟกับแบงค์มาเจอกันมันจะมองหน้ากันยังไงอะ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะคิดแบบนั้นส่วนสำหรับคนที่ ยังไม่เคยดู หรือว่าแบบมาเป็นกลุ่ม ที่ติดตามแบบซีรีส์วาย ใหม่อะไรเงี้ยน้องๆเจนใหม่เด็กมัธยมหรือว่าอะไรเงี้ยครับ สำหรับคนที่ไม่เคยดูผมก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของตัวละครสองคนนี้ไม่ได้เข้าใจยากเลย คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน based on ความแบบ ธรรมดามากๆเป็นพี่ชายกับน้องชายที่ไม่ได้ ซับซ้อนอะไรแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันจะจับใจคนดูมันคือตัวละครมากกว่า มันคือ ความรู้สึกของคนธรรมดาคนเนี้ย คนพี่ชายคนเนี้ยที่ดันมีน้องชายคนหนึ่งต่างแม่มาอยู่ด้วยกันแล้ว พี่ชายคนนี้ก็ฝากขาด mother figure ของเขาเขาไม่มีแม่และน้องชายก็ดันมาแทนที่ ส่วนที่เขาขาดไปตรงนี้ พร้อมกับสังคมที่ไม่ยอมรับเขาในยุคนั้น จนถึงปัจจุบันที่สังคมมันเปิดกว้างขึ้น และก๊อฟได้กลับมาอยู่ในโลกใบนี้ของเขา กับอีเวนต์เดิมๆกับ กลุ่มคนเดิมๆตรงเนี้ย แล้วก๊อฟมันจะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ คนดูทุกคนแหละเขาจะสนใจเรา ที่ความเป็นตัวละคร ที่ ธรรมดา
ครั้งแรกเนี่ยที่เจอกับพี่ๆที่พี่ข้าวฟ่างเจอปริ้นเจอพี่คิมเนี่ยเรารู้สึกว่า ครั้งแรกเรารู้สึกตื่นเต้นนะเราก็อยากเจอเขาอ่ะคือเราไม่ได้เจอเขามานานแล้วครั้งแรกที่เราเจอเราก็ รีบเข้าไปกอดเขาเลยเรารู้สึกว่าเราคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนนั้นเนี่ยเมื่อ8 ปีที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังเป็นเด็กๆทุกคนเขาโตกว่าเราเขาเป็นพี่เขาก็แบบดูแลเราดีเขาก็ยังเป็นเพื่อนทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นแบบนั้นนะคือเขาไม่เปลี่ยนไปเลยคือเขาก็จะมีความแบบ ความเอ็นดูเราความที่แบบเล่นส่งมุกกับเราเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีใครเปลี่ยนไปเลยทุกคนมันเหมือนกับแบบการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งการได้สานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความพิเศษของภาค2เหรอ จริงๆมันมีหลายอย่างนะแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผม รู้สึกมันพิเศษจริงๆอ่ะมันคือการกลับมาเจอกันของ2ตัวละครนี้ ของก๊อฟกับแบงค์ ขนาดตัวผมเองที่เป็นนักแสดงเนี่ยเรายังไม่ได้แบบ expect ในเรื่องนี้เลยว่าเราจะได้เห็น2คนนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งแบบ พอการกลับมาเจอกัน ครั้งเนี่ยพอเราได้ถ่ายร่วมกันได้เล่นร่วมกันเรารู้สึกว่ามัน powerful มากสำหรับแบบ ความรู้สึกตัวละครแล้วก็ ในทางหนังด้วย ในฐานะคนที่แบบได้อ่านบทอะเราก็รู้สึกอินไปกับมันนะ
ความพิเศษของภาค2นะครับคงจะเป็นที่ เนื้อเรื่อง นะเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปว่า พี่ก๊อฟตายไปแล้วในภาค1ใช่ไหมฮะทุกคนรู้ทุกคนเข้าใจว่าพี่ก๊อฟตายไปแล้วแต่ภาค2เนี่ยมันเป็นกับแบบเขายังไม่ตาย แล้วทุกคนก็คงอยากรู้เหมือนกันว่าอ้าวแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนมาเขาไปทำอะไรมาตลอดระยะเวลา5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวละคร ทำไมถึงตัดสินใจบอกน้องว่าตัวเองตายไปแล้วล่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ นะทุกคนคงอยากจะรู้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอติดตามดูแล้วทุกคนจะ เข้าใจตัวละครแล้วก็รักตัวละครมากขึ้นครับผม
ผมรู้สึกว่าภาค2เป็นเหมือน conclusion สำหรับภาคแรก ภาคแรกมันเหมือนทิ้งคนดูเอาไว้แบบให้นั่งร้องไห้ติดหน้าจอตอนแบบขึ้น end credit อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้คือแบบ มาคุยกันจริงๆแล้วมันแบบนี้นะ มากกว่า
บางทีคนเราเข้ามาในชีวิตของกันและกัน เพียงเพื่อสร้างความทรงจำดีๆให้กัน แล้วก็จากไป ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย มันก็เป็นเรื่องที่ทำใจยากพอๆกัน สิ่งเดียวที่ทำได้ คือการเก็บคนคนนั้นไว้ในความทรงจำของเราให้ยาวนานที่สุด คนคนนั้น ที่ไม่ต้องคอยเอาใจเราตลอดเวลาเหมือนแฟน แต่ทำให้เรามีความสุขได้ คนที่ไม่ต้องทะนุถนอมเราเหมือนพ่อแม่ แต่คอยดูแล มอบความอบอุ่น และพร้อมที่จะปกป้องเราเสมอ คนที่ไม่ต้องทำให้เราหัวเราะสนุกสนานเฮฮาตลอดเวลาเหมือนเพื่อน แต่ทำให้เรายิ้มได้ คนที่เมื่อเขาจากเราไป เราไม่ต้องร้องไห้ฟูมฟาย แต่เขา จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป แบงค์รักพี่ก๊อฟนะ พี่ชาย